Japan อร่อยสุดๆ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่ Niseko อัลเพนแกนฮิราฟุ มาเริ่มต้นอาหารเช้าที่โรงแรมกับกูรูพี่ปูและน้องไอซ์กันได้เล
อ่าตอนนี้นะครับมาถึงช่วงอาหารเช้าแล้ว
ย
เริ่มต้นของวันอาหารเช้าที่ไหนพี่ปู
ใช่ครับเรามาที่ห้องอาหารนะครับซาลมนะครับเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้า เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรที่น่ากินบ้างมี sushi ด้วย เอ
โอ้
อ ไป
ลุยคนละมุมเลยนะ
อาหารเช้าที่นี่นั้นมีให้เลือกหลากหลายทั้งซาซิมิอาหารทะเลสดๆ และเมนูอื่นๆ อีกมากมาย
อ่ามุมโปรดนะครับของห้องอาหารซาลมก็คือมี sushi ด้วย ไปชิมกันดีกว่า sushi ของที่นี่ต้องสดแน่นอน ขึ้นชื่อแน่นอน Hokkaido นะครับ อู้ มา แซลมอนกันเลย เอ่ออิกะ อิกะ อีกะ ทำให้พลาดไม่ได้นะครับนี้หอยเชลล์อ่า หอยเชลล์ยากิโซบะนะครับ อ่า เลย โอ้โหหมูสามชั้นนั่นเอง ของโปรดไอซ์แน่นอนนะครับอันนี้ หมูฟูราโน่หรือเปล่า
นี่ค่ะอาหารเช้าของไอซ์ รู้สึกว่าอุ่นใจทุกที่ที่มีหมูสามชั้น อ่ะ แล้วก็มี มันฝรั่ง เราไปสั่ง scrambled eggs ตรงโน้นค่ะ ทำสดๆเลยนะคะทำเหมือนคล้ายๆไข่คนหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งก็เหมือนแบบว่าเป็นออมเล็ตหรือ scrambled eggs ก็มีให้เลือกสามอย่างนะคะ tomato cheese ham ว้าว thank you น่าทานมากเลยค่ะ
อ่ามันเรียบร้อยแล้วน้องไอซ์เป็นไงบ้าง
ทำไมนะ
ดูไคเซนด้งอันนี้ดูสิมาเป็นดงบุหรี่
ไปเอามาได้ยังไงอ่ะ
จัดเรียงอย่างสวยงามมันเยอะ
<laughs>
ต้องช่วยกันกินเนาะ
โอ้ยทำสวยมากเลยกุลูกุลู
<laughs> อันนี้ก็มีไข่ออนเซน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ของโปรดเลยคือยากิโซบะ
ที่ยังมีไคเซนด้งไปอีกเนาะนิดนึง
มียากิโซบะด้วยเออของไอซ์มีอะไร
หอยเราเป็นชุดอาหารเซตน่ารักอนุบาล
อืม
ค่ะเป็นช่องๆก็มีแซลมอน อันนี้น่าจะเป็นหอมทอดเหรอ หรือว่าอะไรยังไม่รู้ แล้วก็เป็นปลาแพนเค้ก
ปลาหมึกเออมีเนี่ยดูสิหมูสามชั้นใช่ไหม
หมูสามชั้น มันฝรั่ง
อืม
ซุป แล้วก็ไปสั่งออมเล็ตมาค่ะ แบบ no cheese
โนชิเหรอทำไมล่ะทำไมโนชิ
วันนี้ no cheese เพราะว่ากินสามชั้น
อ๋อโอเค
อ๋อ
อิตาดากิมัสไหมมา
จ้ะ สามชั้นก่อนเลย
สามชั้นเออ
ชิมสิ
หืม
มันเหมือนเบคอนยักษ์อ่ะ
เบคอนยักษ์เหรอ
อืมอืม
สดชื่นอ่ะกินตอนเช้าๆเนี่ย ซาชิมิเนี่ยอืมหวานมาก
ไม่มันขนาดสามชั้น เหมือนเบคอนหนา
นิ่มไหม นิ่มมันนิ่มใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาสกีที่ Niseko นะครับแกรนด์ฮิราฟุแนะนำเลยโรงแรมนี้ใช่ไหมนิสโกอัลไพน์นะครับอาหารเช้าดีมากเดี๋ยวเราจะกินอาหารเช้าก่อนสักระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นสกีแล้วเดี๋ยวจะกลับมามีกินอีกเดี๋ยวกลับมาตอนบ่ายมีร้านอาหารน่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูสกีกันต่อไหม
ค่ะ ยังกินอีกเหรอ อ้าวเหรอ
ไปดูกันต่อดีกว่าขอกินกันก่อนมากินต่อยังไม่อิ่ม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แกรนด์ฮิราฟุ Rental Base นะครับเราจะมาเช่าชุดสกีนะครับเพื่อที่จะไปเรียนสกีกันนะครับก็ติดต่อตรงที่ reception ตรงนี้ได้เลยอยู่ซ้ายมือนะครับและทีนี้เขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกนะครับว่าเราต้องการเช่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่สาวๆกำลังกรอกกันอยู่นะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราจะเอา rental application form มากรอกนะครับเราจะเช่าอะไรบ้างก็กรอกเป็นได้เลยสาวๆพร้อมแล้วเนี่ย
ใช่แล
เห็นไหม้
ว
เราจะเล่นอะไรกันวันนี้
กีค่ะ
สกีใช่ไหมเราเป็นระดับไหนโปรเหรอ
โปรเลยเนาะ Advance ค่ะ
นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับให้กรอกชื่ออายุนะครับแล้วก็สัดส่วนแบบรองเท้าเราอะไรเงี้ยเพื่อจะใส่ว่ามันขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันต้องแบบพอดีนิดนึงนะกับรองเท้าอะไรเงี้ยเราอย่าไปเผื่อนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุในการเล่นมันจะบาดเจ็บได้เราต้องใส่รองเท้าที่ฟิตพอดี นะครับ เดี๋ยวขอกรอกข้อมูลแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอธิบายต่อนะ
จ้า
เมื่อทำการกรอกข้อมูลของชุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำชุดสกีที่พอดีตัวเรามาให้พวกเราใส่กัน
ที่จะเป็น
สวยไหม สวยไหมสวยเนาะ ได้แหละ
Teacher William
Hi, I'm William.
จากนั้นพวกเราก็มาเข้าคลาสเรียนสกี
โอเค
กัน
Put to ski now โอเค ให้ใช้เท้าขวาก่อน ถ้าจะใช้เลี้ยวซ้ายให้ใช้เท้าซ้ายก่อนโอเค
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ
Yes
ใช่
โอเค
ใช่ไหม
ที่จริงแล้วทุกๆคนนั้นเคยเล่นสกีมาหลายครั้ง แต่ก็อยากที่จะทบทวนการเล่นสกีอีกอยู่ดี
โอเคไป ไป โอ้ เบรก
หลังจากที่พวกเราเล่นสกีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาพักทานขนมที่ร้านเบดคาเฟ่กัน
อ่าหลังจากที่เราไป ski school มาเรียบร้อย
อ่าฮะ
เราก็จะมากินอะไรเบาๆเนาะ refresh กันนิดนึงกับเบดคาเฟ่นะครับ ตรงลานสกีนี่เลย
ค่ะ
นี่แหละง่าย
ขนมขนม
ขึ้นมาชั้นสองนะคะจากที่ห้องลองเสื้อผ้าเนาะ
ๆขึ้นมาชั้นสองนิดเดียว ใช่ เราก็เลยสั่ง hot drink คนละแก้ว <laughs> จะหยิบแล้ว
จะหยิบแล้ว
แล้วก็มีขนมปังมีไอศครีมใช่ไหม
ของ you
อ่า
อ่าขนมปังมาแล้ว
for you
ไอติมมาแล้วด้วยนี่เออ
ได้อะไรกัน hot chocolate ปะ
เขาช็อกโกแลตค่ะ
hot ช็อกโกแลต
โอเค หิมะตกก็ต้องเป็น
เธอ
soft cream นะคะ
soft cream
soft cream รสกาแฟ
โอ้โห นมฮอกไกโดสุดยอดมาก
ขอชิมหน่อย
อืม
แล้วขอลองของเราครีมมาใส่ในนี้ได้ไหม
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
ใส่ให้หน่อยดิ
ก็กาแฟไอ้ไอ้ช็อกโกแลตก็ปรุงรสแล้วไม่ใช่เหรอ
ปรุงรสแล้วหวานพอ
อืม
มันมันมันในเนี้ย
ดีแล้ว นี่คือว่าสำหรับคนที่แบบว่า
อย่าทำอย่าง
อุ๊ยอร่อย
ไม่ไม่ชอบเล่นสกีเหมือนพี่อ้อมเนี่ยก็คือมานั่งรอตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาดูวิวดูแบบ
อืม
ใช่วิวสวยมาก
น้องๆเพื่อนๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูวิวที่เล่นสกีแบบสุดยอด
ไม่เอา
อืมหรือใครที่แบบโหหนาวแบบว่าเหนื่อยแล้ว energy หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถขึ้นมาที่ชั้นสองได้ชื่อร้านว่าเมะคาเฟ่ใช่ไหมคะคุณปู
ค่ะ อ่
มานั่งรอ
เบ
า
เพื่อนได้ไหมมานั่งรอ
ดคาเฟ่ใช่
ได
เพื่อน
นั่งรอ้ได้
แล้ว
เห็นวิวด้วย
อืม
ก็นี่
มีอาหารมี soft cream
ขนมปังก็มีเห็นไหม
ค่ะ
มีขนมอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยเออ
มีเบเกอรี่หมดเลยเนาะ นี่ จะจะบอกอย่างหนึ่งว่า เหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าช็อกโกแลตมันอร่อยจริง
<laughs> มันอร่อยจริงพี่อ้อมไม่ได้เล่นเออ
ๆจริงช็อกโกแลตกับไอศครีมอ่ะ
เข้ากัน อร่อยอ่ะแล้วไอติมไปใส่นม อร่อยอุ่น
Japan อร่อยสุดๆ
ต่อไปเราจะมาแนะนำอาหารกันที่ห้องอาหารโชกุไซฮิราฟุ ซึ่งตั้งอยู่ในโรงแรม Niseko อัลเพนเลย ที่ห้องอาหารแห่งนี้นั้นจะมีอาหารทะเลสดๆหลากหลายให้เราได้เลือกสรร เมนูแรกที่เราเลือกทานเป็นข้าวหน้าไข่หอยเม่นสดๆ จานต่อมาเป็นไข่เซนด้งที่รวมเอาอาหารทะเลหลากชนิดมารวมกัน เมนูต่อไปเป็นคานิแอนอิคุระด้งที่รวมเอาเนื้อปูและไข่ปลาแซลมอนไว้แบบเต็มๆ อูนางิน่งหรือข้าวหน้าปลาไหลก็มีให้กินด้วย และยังมีข้าวหน้ารวมปลามากุโระอีกด้วย และยังตามมาด้วยปูทาราบะ ข้าวหน้าปู ซาซิมิ wagyu สเต็ก และก็สลัด
เราอยู่กันที่ห้องอาหาร
อ่า
โชกุไซฮิราฟุ
อ่า
อ่าเรามาพักกันที่ Niseko อัลไพน์นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็อยากแนะนำร้านนี้เลย
เช้านี้เราไปทั้งเอ่อสกีรอบ
สกีอ่า
ใช่
นึง
เราไปเล่นมา
แล้วก็ไปออนเซ็นกันอีกสาว
ใช่แล้วไปออนเซ็นมาสบายมาก
ใช่แล้ว
ๆใช
ผิวลื่นมากนะพี่ไอ
่
ใช
ลื่นเห
เนาะ
ใช่แล้ว
รอ่
ดีมาก
ค่ะ
อืม
รู้ใช่ไหมว่ามาจากน้ำแร่จากภูเขาโยเท
ไม่รู้เล
แมวโยเ
เอ
เพราะ
ท
โอ
ว่าทำไมผิ
อ
้
วดีผิวลื่นม
เออ
สุดยอดมาก
าก
แมวโยเทตั้งตั้งงานลูกเบลเลอร์เลยตรงนั้น
หายากนะจ๊ะ อืมเพราะฉะนั้นในเมื่อเราทำกิจกรรมครบแล้วอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะวันนี้คุณลุงพี่ปูก็ได้จัดให้เราดงคนละหนึ่งถ้วย
ใช่แล้ว โค
โอ้โห
คนละด้งเลย
เลย
เติมพลัง
อันนี้มันถือว่าเป็นเอ่อเซตเมนูแบบเป็น lunch set
อ่าเป็น
ค่ะ
เรากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีดินเนอร์มา
ร้านเซ็ต อ๋อคือถ้วย
อ๋อ
เออ
มีอีก
ต่อไปเลย
มีชุดใหญ่มาอีกอันนี้
ยังเดี๋ยวมีอีก
รัน
อันนี้เรียก
เดี๋ยวมี
ต่อ
ว่าเรียกน้ำย่อยใช่
ใช่เดี๋ยวรันต่อ
อ่
ไหมคะ
เออเดี๋ยวค่อยดูว่าดินเนอร์เขาจะอลังการเวอร์วังหรือเปล่า
า หอมมาก
โอ้โห สบายจริงๆเลย
ของน้องไอซ์เป็นอะไรเนี่ย
สบาย
โอ้โห
เล่นกินนอน
บอกแล้ว
โอ้ยมา
อื้อหื อ
ครีมทะเลสดชั้นดี
ฮอกไกโด
นี่คือสั่งเองหรือใครสั่งให้
เออ
นั่นปิกรูพี่ปูหรือเปล่า
เออรู้ใจ
เออรู้ใ
สั่ง
รู้ใจ
รู้ใจ
ก็
จ
ไข่หอยเม่นนะคะ
สั่งตาม character นะ
อ่
อ่
อื
า
า
ม
มันต้องครีมนะ มันต้องค
อ่
<laughs> ต้อง
รีมนะ
า
ครีม
เนี่ย
ของน้องอ้อมนะคะเป็นไคเซนด้ง
อ่าของอ้อมนะคะเป็น ใช่เป็นข้าวหน้าทะเลรวมนั่นเองมีทุกอย่าง
อืม
อืม
เลยนี่
อืม
อยู่ในจานนี้นะคะ
อืม น่ากินเนาะสีสันสวยงาม
น่ากินมาก
อืม
ส่วนของพี่อ้อมนะคะเป็นอุนางิดง
โอ้นะด้งโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยสองชิ้น
อืม คือพี่พี่อ้อมเนี่ยชอบไม่ค่อยชอบอาหารทะเลเป็นไคซันด้งเท่าไหร่
อ่า
อืม
คือถ้าเลือกได้ก็จะเลือกอย่างอื่นมันไม่มีเทมปุระไงก็เอาปลาไหลก็ได้
อ่า
โอ้โห
เอ
ของชี่ล่ะ
นี่เลยจ้า ปูและไข่แซลมอน
ปูและไข่
อ่าของกินคู่เมือง
โอ้โหย
เออ
ฮอกไกโดโอ้โห
เรายังไม่ไม่เบื่องานปูว่าเราปูทุกวันแต่มันอร่อยนะมันอร่อย
อยาก ไม่เบื่อเรามาเรามาฮอกไกโดเราต้องโดนค่ะโดน
ต้องอร่อย
อ่า
อันนี้เราก็เลยพี่ก็เลยเสียสละกินอันนี้เอง
เสีย
เสีย
นะครับ
อะไร
สละ
สละ
อะไรอ่ะเขาว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าเสียสละ
เออ เป็นทูน่าราคา
อ่
โอ้อาราคาด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
า
นะ
ก็มากันสามชนิดนั่นแหละสามแบบสามแบบอืม
อืม นี่ต้องมีแชร์นะคะ
ต้องมีแชร์เนาะ
อ่า
เอายัง
พร้อมแล้วหิวแล
เอาเลยตอนนี้หิวแล้ว
้
อ่า
ว
ลุย
ขอตัวกินก่อนนะคะ
ลุย เซ
เจ
เซนเนาะ
น
โนอ่า
อ่า
難しいことだけど私が勝てるなんてね。踏み出して深呼吸するね。飛び出して I must go 未来が光を描いてく。未来世界は二人と編み出す。 I must go 未来だも。
โลไป
รอรอชิม
ละลายเลยแหละโอทาโร่อ่ะ
ดูไหม
อืม
จะละลายไหม
ละลาย
อืม อืม รสเข้มอ่ะ
เนาะ
เป็นปลาที่มีรสเข้ม
อืม
หน้าหนาวเนาะปลาอร่อยมาก
เดี๋ยวทีนี้เรากำลังกินเนี่ยครับใกล้หมดแล้วมันจะมี
อ้าว
dinner set มา
ฮะ
อ๋อปูสั่งมาให้กินเลย
มีมันอีกเหรอ
หอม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 มาแล้วเนี่ยหอมหอมมาแล้วเอายัง
โอ้โห
นี่เหรอเอาเลย
เอาสิ
เอาเลยมาเลยได้
ใหญ่เนาะใหญ่
ต่อไป
เลย
ดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เป็นชุดอาหารเย็นเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้าง
อ่ามาถึงแล้วกับ dinner set
อ่า
หรูหรากว่าเดิม
นะครับก็ครั้งนี้นะครับพี่ปูก็แนะนำนะครับเป็นแบบว่าห้าเมนูที่เขาบอกว่าเป็น
อ่า
recommend ของร้าน
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
กลัวแล้วตัวเองไม่สกีไม่ชอบสกีพี่อ้อมก็แนะนำว่าให้มารอที่นี่เพราะว่ารู้ไหมข้างหลังวิวเป็นไงคะสวย
ใช่แล้ว สวยใช่
โอ้ย
เห็นทั้งกอนโด
แล้ว
แบบสุดยอด
ล่าเห็นทั้งลิฟต์ขึ้นไปบนเขาสูงๆนั่งรอได้เลยแบบคือสวย
ใช่ เออ
ใช่แล้ว
มากจริงๆวิวแบบเด็ดมากนะคะ
แล้วก็มีหมู่บ้านฝรั่งเราสามารถไปช้อปปิ้งกินได้หมดทุกอย่างเช่น
อ่า ใช
ค่ะ
เดียวกันห่มู่บ้านฝรั่งนี่คือไฮไลท์
อืม
โอ
แสดงว่า
เออ
้
ร้านนี้นี่แบบสมกับสโลแกนของเราเลยไหมคะกูรูพี่ปู
แน่นอนนะครับสมกับสโลแกนของเรานะครับสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุด
กับรายการ Japan อร่อยสุดๆ เย้
เอ
Japan อร่อย
เย้ ชันชันอัน แน่
หลังจากอิ่มอร่อยกันแล้วเราก็จะพานั่งกอนโดล่าไปชมวิวข้างบนที่ลานสกีกัน
เรากำลังขึ้นกอนโดล่าไปนะครับ ตอนนี้อากาศ
วิวข้างบนเนาะ
อากาศเย็นนะ
เย
โอ้
หนาวไหมเนี่ย
้ หนาวเราขึ้นกอนโดล่ามาแล้ว
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราเนี่ยพามาชมวิว
กำลังจะสกีใช่ไหม
<laughs> เพราะว่ามันกลางคืนเนาะเรายังไม่เชี่ยวชาญพอ
อ่า
เพราะเราเป็นแค่ intermediate เราก็ยังไม่สกีกลางคืนกันนะคะ
อ่า
ซึ่งก็เรามาดูวิวนะคะว่าเออข้างบนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะมีนักสกีที่กำลังแบบค่อยๆสกีนะคะ หรือบอร์ดเนี่ยกำลังลงไปข้างล่างวิวสวยมาก
ใช่แล้ว ข้างบนข้างหลังเราเนี่ยจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ giant ยักษ์ข้างบน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ก็คือใครนั่งกอนโดล่าตรงนี้ก็สกีขึ้นไปอีกนิดเดียว
อ่า
เราจะได้เห็นเมปโยเทอยู่ข้างหลังนู่น
อาใช่แล้วค่ะ
เอ่ อ
ตอนนี้หิมะตกเยอะมาก
สวยมาก
ใช่ค่ะ
สวยด้วย
ก็เลยพามาชมวิวกลางคืนมันสวยมากจริงๆนะคะ ก็คือเหมาะเลยสำหรับคนที่แบบชอบแบบความเขาเรียกว่า adventure นิดนึง
Extreme extreme กีฬา extreme
เออ ก็ให้มาที่นี่นะคะ Niseko นี่มันเด็ดจริงๆ ส่วนใครที่อยากไปสูงที่ยอดเขาตรงนู้น ก็นั่งลิฟต์ไปค่ะ
ไปได้
มีอีกสูงกว่านี้อีกสองสามระดับนะคะ
ใครไปมาแล้วก็ส่งรูปมาอวดด้วย
อ่า ใช่แล้วค่ะไป
ดีมาก
intermediate แบบพวกเราเนี่ย ชมวิวกันผ่านที่หลังเนาะ
เออ
ไปตามชมกันค่ะ
ไปเราไปตาม
เป็นยังไงบ้างกับการพากินพาเที่ยวที่ Niseko ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะ
มาถึงช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับพี่ปูก็มีกระเป๋านี่อ่าน่ารักหรือเปล่ากระเป๋านะครับ เอาไปใส่มือถือใส่เงินก็ได้ ใส่ได้ได้หมดเลยนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ lady ทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะได้หรือ gentleman ทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะได้เอาไปให้แฟนก็เข้ามากันเยอะๆ